มาเพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อนๆเห็นไข่ดาวไหม เวลาเราดาวไข่เนี่ย มันก็ ต๊อกไข่ลงไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปล่อยให้ มันร้อนแล้วก็ขอบกรอบเนาะ เวลา ขอบมันกรอบมันก็จะ อร่อยแต่ไม่รู้ว่า บางคนเนี่ยจะชอบโมเมนต์นี้ไหม เนาะมาดู <coughs> ขอไป วันนี้ก็ทำกุ้งคั่วเกลือ แต่คั่วเกลือที่ไม่เหมือนครั้งไหนๆ ก็คือมีตะไคร้ใส่ลงไปด้วยกับพริกขี้หนูกระเทียม เนาะ มาดูกัน นะแต่คั่วเกลือเนี่ยก็เป็นอาหารเหมือนกับ ง่ายๆเนาะ ถ้าพูดหยาบๆสำหรับผมก็คือมัน สำหรับ ความขี้เกียจแต่บอกได้เลยว่ามันอร่อยมาก อร่อยมากเพราะว่าน้ำมันของกุ้งออกมาเนี่ยกับเกลือเค็มนิดๆนะกินกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โห นี่เลย มันจะพอดี นะ ไม่ได้เค็มมาก ขนาดใส่เกลือไปเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ได้เค็มมาก ก็ลองไปทำกันดู ง่ายๆไม่มีอะไรเลยแค่ใส่เกลือ พริกไทย กระเทียมเอ้ยไม่ใช่ <coughs> พริกไทยจะใส่ก็ได้ใส่ ตะไคร้กระเทียมก็พริกขี้หนู เนาะ ก็จะได้อร่อยอร่อยง่ายๆแบบนี้แค่ไข่ดาวฟองนึง ก็อร่อยแล้ว แล้วก็ เพื่อนๆปีใหม่ไปไหนมา จะไปเที่ยวไหนกัน แล้วก็จะไปเลี้ยงไปรับประทานอาหารที่ไหน ก็อย่าลืมนึกถึงร้านอาหารยกนิ้วนะครับ ก็มีอาหารให้เพื่อนๆได้ อะไร เลือกสรรกันมากมาย ลองหันไปดูนิดนึง มากมาย โต๊ะก็พร้อม แต่ยังไงก็ต้อง จองกันหน่อยนะเพราะว่า ความต้องการเยอะโต๊ะมันมีไม่มากเนาะ ก็บรรยากาศสบายๆ แวะมานะครับ แล้วเจอกันครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ ในเทศกาลปีใหม่เดินทางปลอดภัย กันนะครับสวัสดีครับ